ใบ ห้าจุดห้าเสร็จแล้วครับผม มีแล้วก็มีใบ สี่จุดห้า ใบเจ็ดนิ้ว แล้วก็มีเหล็กตะไบเจ็ดนิ้ว เดี๋ยวผมเสียวให้เบิ้ง ตัวนี้สิเป็น สี่จุดห้า นิ้ว ปอกกันคอเลตมื้อนี้อัพตั้งแต่ปอกกันคอเลตให้เบิ้งเนี่ย ปอกกันคอเลตใบ สี่จุดห้า นิ้วเหล็กเพลา เก้าจุดห้า มิล งานไม้พยุง รูปทรงกลม อ่า มา ห้าจุดห้า นิ้ว ปอกคอเลตพยุง รูปทรงกลม นี่ กะทิใหญ่ก็ สี่จุดห้า ยาวก็ สี่จุดห้า อยู่ เออ ประมาณนั้น นี่ครับผม ใบเหล็กเพลาขนาด เก้าจุดห้า มิล เดี๋ยวก็มา งานตะไบ ตะไบ ใบเจ็ดนิ้ว ขนาดสีอยู่ไอ้สิบสองมิล เป็นเหล็กตะไบขัดเงา ฟ้าบ แล้วก็มาเหล็กเพลาเจ็ดนิ้ว เนี่ยเหล็กเพลาเจ็ดนิ้ว ปอกกันคอเลตปึ๊บ ใบอยู่ที่เจ็ดนิ้ว ขนาดเหล็กอยู่ที่ เก้าจุดห้า มิล เป็นเหล็กเพลาขัดเงาครับผม เนี่ย มากแบบใดจัดไปครับผม คลิปนี้มีสาระ ฝากกดติดตามนั้นด้วยเด้อ